ลองกินก่อนนะ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ
ມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນ
ກິນເຂົ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນໄດ້ ມີແກງ ເຮົາມານັ່ງກິນເພິ່ນເຂົ້
າ ມີຫຍັງອັນນັ້ນ ຕຳໝາກຫຸ່ງ
ຕຳໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ
ຕຳໝາກຫຸ່ງ
ຈວດ
ໜຶ້ງເຫັດ ແກງກະດູກ
ມາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນ ແຊບນົວ
ເຂົ້ານຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້
ບໍ່ສອງນີ້ເຮົາກໍເຫັນຕິດທຸລະ
ຕິດພາລະກິດຢ່າງໃຫຍ່ຫຼວງ
ຕຳໝາກຫຸ່ງກັນ ເອົາກັບອັນດຽວ ຊື່ນຕານອນເລີຍ
ເອົາຈອກເລີຍເນາະ ເອົາຈອກໃໝ່ເດີ້
ມີແຕ່ຂອງຄະລຳດອກ ອັນເຮົາກິນນຳບໍ່ໄດ້ຈັກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ
ຍກໂຕໄດ້
ນັ່ງເບິ່ງຊື່ໆເດີ້ມື້ນີ້ ນັ່ງພາກ ເຂົາວ່າຄົນມືກ້ອງບໍ່ໃຫ້ກິນເຂົາວ່າ
ໂອ້
ມື້ນີ້ກໍເລີຍ
ນ້ຳລາຍໄຫຼກໍອົດເອົາ
ຕາມໃຈພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ມືກ້ອງບໍ່ໄດ້ກິນ ພາກຢ່າງດຽວ ກິນບໍ່ໄດ້ອີກຄະລຳ
ກ້ອງນ້ຳລາຍໄຫຼກໍອົດເອົາເດີ້
ຄືວ່າຖ້າກິນໄສ້ຍ່າງ ພຸ້ນແລ້ວເຂົາກຳລັງອັນໄປຫາໝູຢູ່ <laughs> ຫຍັງ
ຊິກິນຕຳບັກຫຸ່ງ
ມາຢູ່ຕຳບັກຫຸ່ງ
ໄລ
ບໍ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຊຸຄົນເນາະ
ກິນເຂົ້າ 11 ໂມງ ໂອ້ຍ
ຍັງບໍ່ນັ້ນອີກຄັບ ຂ້ອຍຕຳບັກຫຸ່ງກິນແລ້ວ
ເອີ ແມ່ຊົນໃຫ້
ໂອ້ຍ ຫຼານມັກສົດນ້ຳ ລອຍມັນກໍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປຕໍ່ແຕ່
ນ້ຳກະປິ
ບໍ່ມີອ້າຍ ຄັນບໍ່ຢາກກໍເອົາ
ເອົາເລີຍ ກິນຢູ່ໄດ້ເລີຍ ໂອ້ ໄດ້ເລີຍ
ວ່າຫ້ອງຢອດຄາຢູ່
ເອົາເລີຍ
ວ່າເພິ່ນ
ເດີ
ວ່າເພິ່ນໃສ່ໝູແລ້ວເພິ່ນຖອຍແລ້ວເນາະ ປະຕິລໍໃສ່ໝູເພິ່ນນະ ຫາກເຂົາເຈົ້າຍັງຫາໝູຢູ່ ດຽວຍັງຫາໝູບໍ່ພໍ ຄືວ່າໝູຫຼຸດຄອກນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້
ກໍດຽວວ່າຊິກິນ
ອ້າວ ງ່າຍ
ໝູຫຼຸດຄອກ
ໝູຫຼຸດຄອກອອກໄປ
ແຫ້ງກະດູກເລີຍຕາ
ໄປ ຖອຍແຫຼະ ພໍ່ເລີດກໍຖອຍແຫຼະ
ຖອຍແລ້ວ
ອ້າວ ວ່າພື້ນນັ້ນໝູກໍຖອຍຄືກັນອີກ ອັນນີ້ກໍນີ້
ໝູນີ້ແຫຼະ
ບໍ່ໄດ້ກິນດົນເລີຍເນາະ
ຢ້ານແຕ່ມືກ້ອງຕົວຢູ່
ໝູອັນຂອງກູໝູ
ຫາເຂົ້າມາຍາມໃດຈັ່ງໃດເຈົ້ານັ້ນມາ ເປັນທີ່ແຕ່ປັນໃຫຍ່
ຫັນຫຼັງໃສ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ
ມາບໍ່ນີ້
ຮະ ອອກໄປແຫ່ນກະດູກ ນີ້ລະ ຂຶ້ນມາພີ້
ມາແລ້ວແມ່ນີ້ນະ ມັນນັ່ງວ່າງ
ມາແລ້ວແມ່ ມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງນີ້
ກິນແລ້ວກ່ອນ
ยากเลยกินข้าว
ย่างจะได้กระดูกคนเดียว
เออยับไปก่อนเนี่ย
เบิดแล้วกระดูกน่ะ ไปยืนกินกระดูก
แหนกระดูก
เอามาดูยับไปดูเฮ้ยคอยสิกินตำบักหุ่งเดี๋ยวกินไปดู
พามหัวเจดำ
อ่ะสบายดีพี่น้อง เบิดคู่คู่คู่คนเบิดคือหม่องคือบอน
นี่คือหนัง
มากินตำบักหุ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง
กิน
ป้ากินก็เผ็ดโอ้โห
น่ะโอ้ยอยู่นี่มันคือเย็นนะอยู่คุณมันคือ
มันกะทินอน
หมูมันมา
ๆกินคือคนแซ่บเนี่ยเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
อยากพบนะไก่นะคุณบ่ได้กินพบแบะ
ไก่กันนี่กิน
กินแซ่บ
เอออันเวิร์ดซะเอาเดียวเลย
ก็คือที่ท้องเบิดเลยเนี่ย
คนทำเลย
มันหิวนอนพี่น้อง
เอาถูกหน้ามันถูกหน้ามันจะมีรสชาติ
เป็นนั่นแหละที่เจ้าพ่ออย่างบ่
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
โอ้ยเลยน้ำข้น
ไอ้เบิ่งแล้วกินหอยอยากนั่นอยู่แล้ว
ไฟก็ตำน่ะ อ๋อ
ถ้ายุบนั้นเดี๋ยวสิบ่ทัน
เบิด
จ้ะ
โอ้
เอาไปล้างยังไงวะ
มะเขือกับลูกละคำไอ้นี่แหละยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่ตอนมักพริก
น้ำเย็นมากินที่เหรอ
ไอ้นี่แหละยังบ่เซาอยู่เฮานะ
ไปเจอ
มาพี่เม้น
เอาหลุนะพี่อ่ะมันต้องเกม
มานี่
แป๊บนึง
มานี่เจ้านะปากไปคือมมแท้
ญาติแม่น้องมินี่
มาหุงเบิดแล้วครับ
ก็บอกแล้วว่าตำหน่อย
ถ้าจะเอาอันนี้เกลือลง
คือคิวขังเขามาหงก็อยู่ไม่กินเนาะอยู่
ก็ไรก็แชร์ออกไปให้นะพี่น้องเอ้ยพามเฒ่า กินตำบักหุ่งโชว์
พามคุณพาม
พามหนุ่มพามเฒ่า
ได้ขนาด
<laughs> พามหนุ่มพามเฒ่า
ความอันอยากควงหน่อยนะพี่น้องเลย
พามพยาบาลนั่นเอง เพิ่นคือนั่งไกลแท้ ถึงตำบักหุ่งอยู่บ่เนาะ
ป้าพยาบาลน่ะเพิ่นบ่มักตำบักหุ่ง เพิ่นมักแห่นกระดูกพี่น้อง
มักแห่นกระดูก
เกินจะเงินกระดูกคาคอตายกูน่ะแม่ มันยังสิได้เล่นไพ่พี่น้องเอ้ย บ่เล่นเด้อ บ่เป็นบ่จอกสิได้
คำเข้าไปกันน้อยๆหนึ่งดอก
กินหน่อยผัดขี้โผนั่นเนาะ ขี้โผผัดใหญ่
กินน้อยอยู่หากกินตลอดให้เพิ่นกินได้ตลอด
กินข้าว
ของบ่ถึกปากเพิ่นก็กินน้อย
เจอ
ลองจ้ำปลาเบิ่งดูหาจ้ำปลากับไส้ย่าง
ใส่ย่าง
ไส้ย่างก็เบิดคาเตาเลยเพิ่นเฮ็ด
โอ้
แซ่บแล้วที่คาเตา
จ้ำปลาอีกของมักเพิ่น
เฮ็ดหาเป็นหมูเนาะ
เราเอาในเสียงเรานะ
เป็นหมูแล้วก็เฮ็ดถ่านนี่แหละ
เฮ็ดห่านบ่นี่เราเฮ็ดไผ่
เฮ็ดหา
อาไผในบ้านน้ำมันหมอน่ะ ไปปากซอง
สองคนเขา
ไก่บ่ ไปนำบ่เรือมึงอะ
ไปสองคน
ลาเลยเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
รถตำบักหุ่งละ
ลาไว้นะ
หลายมื้อนี้
เพิ่นมากินตำบักหุ่ง
ช่วงวะเลย
นี่นอนตอนไหนวะ
เอ้าเขาช่วงวะแบบใดเขาบ่ได้ช่วงวะหิวนอน
พอแล้วพอพอ
แซ่บแซ่บ
เอื้อยเฒ่าพ่อนี่ก็เพิ่นมาจอบน้องชายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาจอบมาเฝ้าน้องชายเพิ่นว่าซั่นซะ กับน้องชายเฒ่าพ่อ พ่อบ่าวไก่แล้วก็น้องนั้นนี่ก็ได้นั่ง ที่หลายคนว่าหน้าตาคือกันกับเฮา เฒ่าพ่อเพิ่นก็มีพี่น้องอยู่สามคนนี่ล่ะ
ไปใส่เบ็ด
พี่น้องพ่อแม่เดียวเพิ่นก็ได้มีอยู่สามคน มีเอื้อยผู้หนึ่ง น้องชายผู้หนึ่ง เพิ่นน่ะเป็นผู้ที่สอง เฒ่าพ่อเฮาน่ะ
ก็มี
นั่นเด้น้องชายเพิ่น น้องชายเพิ่น อันนี้น้องชายตาพ่อ ว่าหน้าคือกันกับเฮาว่าซั่น FC หลายคนก็ว่า โอ้ หน้าบ่าวลาวหน้าคือกันกับพ่อบ่าวไก่เนาะว่าซั่น หน้าตาคล้ายคือกัน แม่นบ่พี่น้อง แท้เป็นอาวได้ อาวกับหลานเนี่ยสิหน้าตาคือกันบ่
พ่ออีนี่แหละถือมาครับ
โอ้ กระเพาะขึ้นนี่แหละแซ่บ กินหยังก็บ่ลง เคมิวเอสก็บ่ลง ยาเด้ ยาดีกระเพาะนะ
ว่าเขากินแต่เขาบ่กิน
แล้วคนละคนมันก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าพอมีพี่น้องสามคน มีเอื้อย มีน้องชาย
เอายังก็
เอียนตัวหนึ่งนะ กินหมดเจ็ดโต ขุดลงไปนะมัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ดีเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลย ฝากไปกดซับสไครบ์ช่องน้องลัดดาวัลนำเด้อพี่น้องเด้อ น้องลัดดาวัลเนาะ ไปลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนี่แหละ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องในเครือ <coughs> ช่องภายใน ในเครือบ่าวฝั่งลาว ในเครือเฮานำพี่น้องเนาะ ไว้ทุกช่องหั่นล่ะ ขอบคุญขอบคุณ ขอบอกขอบใจ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม สละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ มีกินกับกิน แต่ว่าเฮากินบ่ได้แล้ว เว้าตรงๆ แล้วกินบ่ได้เลยกับข้าวอยู่นี่ ยังดี <coughs> ยังดีตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้เลย ขนาดว่าได้กินนี่ยังออกฮ้อนยังแซ่บลำคอ แล้วกินไปจักสิส่ำใด <coughs> บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ไม่ซวยจักเทื่อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี
แล้วก็สิเป็นโมงบ่
ขวดเบียร์ แค่ไปหากัน